ในคลิปเนี่ยผมจะสอนวิธีการยิงแอดเพื่อที่จะปิดการขายโครงการบ้านแล้วก็ที่ดินเนี่ยได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยครับผมชื่อวินเนอร์ทันทรนะครับก่อนที่จะเริ่มยิงแอดกันมาทำความเข้าใจกับโครงสร้างโฆษณาในการยิงแอดอสังหากันครับอันดับแรกเลยก็คือแคมเปญ ในส่วนของแคมเปญเนี่ยก็คือเราต้องการระบุว่าเราต้องการจะยิงแอดเนี่ยเพื่อหาลูกค้าในกรอกเบอร์โทรมาหาลูกค้าทักมาหรือว่าจะหาลูกค้าเข้าเว็บไซต์ครับอันนี้คือส่วนของแคมเปญ ถัดมาก็คือเป็นส่วนของที่เราเรียกว่า ad set นะ ad set เนี่ยก็คือกลุ่มเป้าหมายนั่นเองว่าเราต้องการจะยิงโฆษณาของเราเนี่ยไปหากลุ่มไหนที่เขาต้องการจะซื้อสินทรัพย์ของเรานะฮะอย่างเช่นผมเนี่ยยิงแอดขายคอนโดมือสองผมก็จะยิงเข้าไปในกลุ่มของอาจจะคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะอายุประมาณช่วงที่กำลังทำงานอยู่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อยู่ในกรุงเทพมหานครอาจจะสนใจในเรื่องเกี่ยวกับคอนโดมิเนียมหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่กำลังทำงานอยู่นั่นเองฮะตรงเนี้ย Facebook เราก็สามารถเลือกได้ผมก็อาจจะลองเลือกกลุ่มเป้าหมายอื่นๆอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขาอาจจะซื้อเพื่อการลงทุนเราก็อาจจะเลือกเป็นกลุ่มเป้าหมายการลงทุนแบบนี้เป็นต้นนั่นเองครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างแล้วว่าเป็นแบบนี้ตรงส่วนนี้เราเรียกว่าเป็น ad set ที่เรียกว่า ad set เนาะก็คือการเลือกกลุ่มเป้าหมายนะถัดมาจะเป็นส่วนที่สามที่เราเรียกว่า ad หรือว่าชิ้นงานโฆษณา เราก็สามารถใส่รูปภาพก็ได้หรือว่าเราอาจจะใส่เป็นวิดีโอก็ได้เพื่อลอง test ดูครับว่าคนที่สนใจเนี่ยเขาสนใจรูปภาพหรือว่าวิดีโอมากกว่ากันนั่นเอง เวลาเราใส่เราก็ใส่ไปทั้งสองส่วนเหมือนกันแบบนี้ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโครงสร้างในการยิงแอดโฆษณาขายอสังหานั่นเองงั้นเดี๋ยวเรามาลองทำจริงกันเลยครับ พอเรากลับมาที่หน้าตัวจัดการโฆษณาเสร็จขั้นตอนแรกเลยก็คือให้มากดปุ่มสร้างตรงนี้ครับที่เป็นปุ่มเขียวๆทางด้านซ้ายมือกดเสร็จปึ้ง ระบบก็จะให้เราเลือกวัตถุประสงค์ในการสร้างโฆษณาเห็นไหมทุกคน ซึ่ง Facebook เนี่ยเขาจะแบ่งวัตถุประสงค์ออกด้วยกันเป็นอยู่ทั้งหมดเจ็ดอย่างนะครับมาดูตัวที่หนึ่งกันเลยตัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือการรับรู้นั่นเอง การรับรู้เนี่ยคือเอาไว้ยิงสำหรับเพื่อสร้างแบรนด์ทำให้คนจดจำเราได้ในกรณีที่ถ้าเราแบบว่าเป็นเจ้าใหญ่หรือว่าวางขายสินค้าใน Modern Trade แบบเข้าถึงกลุ่ม Mass นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเลือกการรับรู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์หรือว่าการเข้าถึงนะครับตรงส่วนเนี้ยในการขายสินทรัพย์เกี่ยวกับพวกอสังหาเราอาจจะไม่ได้ใช้กันนะส่วนที่สองเราเรียกว่าจำนวนผู้เข้าชมตรงนี้ จำนวนผู้เข้าชมเนี่ยก็คือถ้าในกรณีที่ใครมีเว็บไซต์แล้วต้องการที่จะยิงโฆษณาเนี่ยผ่านบน Facebook และให้คนเนี่ยกดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราอาจจะเป็นพวกบทความอาจจะเป็นพวกแบบว่าหน้า sale page ขายแบบเนี้ยเราก็เลือกเป็นแบบที่สองแบบนี้นั่นเอง ถัดมาส่วนที่สามก็คือ การมีส่วนร่วมกับลูกค้าตรงจุดนี้นะครับก็คือจะเป็นวัตถุประสงค์เนี่ยที่เราใช้กันบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นคนที่ยิงแอดเราต้องการจะยิงโฆษณาเนี่ยและให้ลูกค้าเนี่ยทักเข้ามาผ่านทางแชทของเราแล้วก็พูดคุยนะฮะหรืออาจจะยิงแอดเพื่อหาผู้ติดตามบนเพจก็ได้เหมือนกันหรืออาจจะยิงโฆษณาเนี่ยให้คนมากดไลค์เม้นแชร์ของเราก็คือเราจะเลือกจากตรงวัตถุประสงค์ตรงนี้นั่นเองนะส่วนที่สี่ครับก็คือข้อมูลลูกค้าตรงจุดเนี้ยโครงการใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ส่วนมากเขาก็จะใช้กันมันคือการเก็บข้อมูลลูกค้าเวลาเรายิงโฆษณาไปอ่าแล้วเราต้องการจะได้อีเมลหรือว่าได้เบอร์โทรจากลูกค้าเนี่ยครับแล้วก็ให้ทีม telesales เราเนี่ยโทรไปปิดการขายโครงการนะครับก็คือเราจะเลือกใช้วัตถุประสงค์อันนี้นั่นเองอันที่ห้าครับก็คือการโปรโมทแอปพลิเคชันในจุดเนี้ยใครที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือขึ้นมาเนี่ยก็สามารถยิงแอดโปรโมทผ่านตัวนี้ได้นะฮะสุดท้าย ครับก็คือ ยอดขายหรือว่าที่เราเรียกว่าการยิงแอดแบบ conversion นั่นเองซึ่งตรงนี้จะเป็นการยิงแอดขั้นสูงนะที่โครงการใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้กันเพื่อที่จะทำให้เข้าถึงลูกค้าตัวจริงนะเจอคนที่มีกำลังทรัพย์แล้วก็ค่าโฆษณาถูกลงกว่าเดิมด้วยนะเป็นการยิงแอดขั้นสูงนะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยครับมาลองทำตัวยิงแอดแบบการมีส่วนร่วมเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยทักแชทเข้ามาแล้วเราก็ส่งรายละเอียดให้กับลูกค้าของเราผ่านทางแชทได้นั่นเองครับ เราก็เลือกการมีส่วนร่วมได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วลงมาข้างล่างก็กดดำเนินการต่อตรงนี้ ในส่วนแรกเนี่ยข้างบนสุดมันจะมีเขียนว่าชื่อแคมเปญเราก็ใส่ไปเลยครับตรงนี้ว่าเป็นการหาลูกค้าใหม่นะตั้งชื่อแคมเปญของเรา สำหรับการขายบ้านขายที่ดินหรือว่าขายคอนโดขายโครงการนะฮะถัดลงมาข้างล่างครับส่วนที่ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ครับคืองบประมาณแคมเปญ Advantage แล้วก็มี Plus ด้วยตรงนี้ครับคือเป็นการกระจายงบประมาณนะแล้วก็ทำให้เราสามารถเทสกลุ่มเป้าหมายได้ซึ่งสำหรับใครนะที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้เรากดเปิดตรงนี้ด้วย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งบประมาณได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนั่นเองแล้วก็เทสกลุ่มเป้าหมายได้ครับ ศัพท์อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เขาเรียกกันนะฮะก็คือการเปิดแบบ ซี บี โอ นะฮะคราวนี้มาดูกันต่อไปงบประมาณแคมเปญเนี่ยจะมีงบประมาณต่อวันตรงนี้เห็นไหมฮะงบประมาณต่อวันเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยอาจจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามร้อยบาทหรือว่า หนึ่งพัน บาทก็ได้นะครับในเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากหกร้อยบาทที่เขาตั้งมาให้ก่อนนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงกลยุทธ์นะครับประมูลราคาตรงนี้เราก็แสดงเป็นแบบสูงสุดตามปกติเลยครับมาทางมุมล่างขวากดถัดไปได้เลยครับ ถัดมาโครงสร้างโฆษณาส่วนที่สองที่เราเรียกว่า Ad Set หรือว่าเป็นชุดโฆษณานั่นเองตรงส่วนของชุดโฆษณาเนี่ยคือการตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายครับตัวอย่างการตั้งชื่อเนี่ยผมจะเริ่มต้นจากชื่อกลุ่มเป้าหมายก่อนอย่างผมต้องการจะยิงไปหากลุ่มคนที่สนใจเรื่องคอนโดมิเนียมแบบนี้ยิงไปหาคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องคอนโดนะครับอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีจนถึง สี่สิบ ปีเนี่ยเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อยู่ในเขตกทมด้วยนะนี่ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่หนึ่งที่ผมเลือกไว้นะเพราะว่าจริงๆเวลาเราทำเนี่ยเราอาจจะเปิดมากกว่าหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็ได้อย่างช่วงแรกที่ผมทำเนี่ยผมจะเปิดประมาณ สามถึงห้า กลุ่มเป้าหมายครับเพื่อดูผลตอบรับว่ากลุ่มไหนเนี่ยยิงแล้วแบบว่าโดนแม่นยำมากที่สุดนั่นเอง ถัดลงมาครับเลือกตรง ส่วนของ conversion เนี่ย จะมี option ให้เราเลือกอยู่ทั้งหมดเนี่ยห้าอย่างด้วยกันนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือเป็นแอปรับส่งข้อความในใครที่ต้องการที่จะยิงแอดเนี่ยแล้วให้ลูกค้าเนี่ยทักเข้ามาเนี่ยสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆของโครงการของเราเนี่ยที่ดินบ้านคอนโดนะฮะก็เลือกอันแบบที่หนึ่งเลยแบบที่สองครับบนโฆษณาของคุณตรงนี้ก็คือการที่เรายิงโฆษณานะครับเพื่อทำให้คนหมู่มากเนี่ยเขาเห็นแล้วก็รับรู้ได้นะครับคือยิงหาคนเนี่ยที่สนใจในการเข้ามาดูวิดีโอหรือว่ามากดไลค์เม้นแชร์ตรงส่วนนี้ครับก็คือเป็นการยิงกระตุ้นนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าการยิงแบบมีส่วนร่วมนั่นเองส่วนที่สามเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยก็คือยิงโฆษณาเนี่ยให้คนที่สนใจเนี่ยกดเข้ามาดูผ่านทางเว็บเราไม่ว่าจะเป็นหน้าโครงการหรือว่าอาจจะเป็นรายละเอียดต่างๆเป็นโปรโมชั่นแบบนี้เป็นต้นนะครับแอปพลิเคชันตรงนี้คือหมายถึงแอปบนมือถือครับสำหรับคนที่แบบเป็นโปรแกรมเมอร์และยิงต้องการให้คนเนี่ยมาแบบ กด install แอปของเราเยอะๆนั่นเองฮะตรงส่วนนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้กันนะสุดท้ายก็คือเป็นเพจ Facebook นะอันนี้ก็คือต้องการที่จะยิงหาผู้ติดตามในเพจเรานั่นเองครับเราก็จะเลือกตรงส่วนนี้นะฮะแต่ในวันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกแบบที่หนึ่งก่อนคือแอปรับส่งข้อความให้ทุกๆคนดูนะฮะพอเราเลือกเสร็จเนี่ยลงมาข้างล่าง เราก็เลือกเป็นคลิกเพื่อส่งข้อความตรงนี้เห็นไหมอ่าเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราเลือกอีกแบบหนึ่งครับที่เขียนว่าข้อความที่ได้รับการสนับสนุนตรงเนี้ยคือการ broadcast หาคนที่เคยทักมาไอ้ตรงเนี้ยคือเจ๋งมากเพราะว่าในกรณีที่แบบใครแบบมีโปรโมชั่นต้องการจะปิดการขายหรือว่าแบบมีคนทักมาแล้วเนี่ยเราสามารถ broadcast ไปหาคนที่สนใจและทักเข้ามาได้แล้วเนี่ยแล้วมันจะเร่งการปิดการขายได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับจากนั้นให้เรามาเลือกเพจนะครับสำหรับโฆษณานี้ เราก็มาเลือกเพจของเรา ผมก็จะเลือกเพจผมครับชื่อเพจว่าลงทุนอสังหาครับ by Winner นะครับแบบนี้ และเราก็เลือกเลยครับว่าเป็น Messenger หรือถ้าใครที่มี Account Instagram เนี่ยก็สามารถทำการเชื่อมต่อบัญชีเพื่อที่จะยิงแอดไปหาทั้ง Facebook แล้วก็ ไอ จี ในเวลาเดียวกันได้เลย ถัดลงมาเราจะเห็นส่วนนี้ครับเป้าหมายประสิทธิภาพก็คือเราต้องการจะหาคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับเรามากยิ่งขึ้นก็คือเลือกอันแรกนั่นเองครับ โอเค อ่าส่วนเป้าหมายต้นทุนต่อผลลัพธ์ตรงนี้เราก็ปล่อยเป็นค่ามาตรฐานเลยยังไม่ต้องไปปรับอะไรสำหรับการเริ่มต้นนั่นเองนะฮะ ถัดลงมา งบประมาณและก็การกำหนดระยะเวลาตรงจุดเนี้ยเราเริ่มได้ว่าจะให้โฆษณาที่เราเริ่มยิงเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนไหนผมอาจจะให้เริ่มต้นทำงานตั้งแต่วันที่ยี่สิบแบบนี้ตอนช่วงเวลาก็คือ อาจจะเป็น อ่ะเป็นช่วงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้แบบนี้ก็ได้และถ้าใครอยากจะให้แบบว่าโฆษณาตัวเนี้ยรันไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเราก็มาเลือกตรงวันสิ้นสุดตรงนี้ได้เหมือนกันครับอย่างเช่นถ้าต้องการจะให้โฆษณาชิ้นเนี้ยเราปิดตอนสิ้นเดือนเราก็เลือกวันที่สามสิบแบบนี้เป็นต้นนั่นเองครับอ่าแต่นี่ผมจะปล่อยผ่านไปก่อนนะเพราะคือผมจะให้โฆษณาตัวนี้มันวิ่งไปเรื่อยๆนั่นเอง ถัดลงมา ตรงวงเงินตรงนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรปล่อยเป็นตามปกติเลยครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างที่เขียนว่ากลุ่มเป้าหมายตรงส่วนนี้เราจะเห็นว่ามีเขียนว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองอันเนี้ยเป็นการยิงแอดเพื่อทำให้ลูกค้าที่เคยเห็นแล้วเนี่ยกลับมาสนใจแล้วก็ปิดการขายได้วิธีเนี้ยเราเรียกว่าเทคนิคการยิงแอดแบบ retargeting นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการยิงแอดแบบขั้นสูงขึ้นไปขั้นหนึ่งนะ ถัดลงมาครับก็คือจะเป็นตำแหน่งอันตรงนี้แหละเป็น option ที่เราต้องเลือกอ่ะมาดูกันเลยกดแก้ไข ตำแหน่งเนี่ยพอเรามาเลือกนะครับจะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันแบบที่หนึ่งก็คือผู้ที่อาศัยในตำแหน่งนี้หรือว่าคนที่เคยอยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อเร็วๆนี้ยกตัวอย่างเช่นตอนเนี้ย ผมอยู่ในที่กรุงเทพมหานครหมายความว่าทุกคนที่อยู่ในมีบ้านอยู่ในกรุงเทพรวมไปถึงคนที่อาจจะมาเที่ยวกรุงเทพขับคนที่ขับรถผ่านในกรุงเทพมหานครก็คือจะรวมไปทั้งหมดอันนี้นั่นเอง แบบที่สองครับคือคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งนี้ตรงจุดเนี้ยก็คือคนที่ มีบ้านนะครับอยู่ในพื้นที่ที่เราเลือกไว้นั่นเองไม่ว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมเลือกยิงหาคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะได้เฉพาะคนกรุงเทพนะคนที่ขับรถผ่านเนี่ยก็คือจะไม่นับนั่นเอง ส่วนที่สามก็คือผู้ที่อยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานมานี้อันนี้คือทุกคนเลยไม่ว่าใครจะมาเที่ยวใครจะบ้านอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าใครที่ขับรถผ่านกรุงเทพเนี่ยก็จะเห็นโฆษณาเหมือนกันหมดนั่นเองครับเมื่อไม่นานมานี้ก็คือคนที่เพิ่งมาเร็วๆนี้ระยะเวลาเนี่ยอาจจะประมาณสามวันหรือหนึ่งอาทิตย์แบบนี้เป็นต้นนั่นเองฮะ ส่วนที่สี่ก็คือผู้ที่กำลังเดินทางอยู่ในตำแหน่งนี้ ถ้าเลือกแบบที่สี่เนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการจะยิงโฆษณาเนี่ยไปหานักท่องเที่ยวอ่าอย่างเช่นสมมุติว่าผมก็มีบ้านอยู่เชียงใหม่ถ้าถ้าผมต้องการจะยิงหาคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วโปรโมทขายที่ดินอ่าหรือว่าขายบ้านแบบเนี้ยเราก็อาจจะเลือกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับแต่ในจุดนี้เนี่ยผมจะเลือกแบบที่สองก่อนคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะได้ตรงกลุ่มอย่างที่ผมต้องการมากที่สุดนั่นเอง ถัดมาก็คือเลือกครับ ในค่ามาตรฐานที่ Facebook ให้เรามาเนี่ยจะเป็นการเลือกทั้งหมดประเทศไทยเลยแบบนี้เห็นไหม แต่มันกว้างไปฉะนั้นเวลาเราจะยิงโฆษณาเนี่ยผมจะแนะนำให้เราระบุพื้นที่ area ด้วยอย่างเช่นถ้า เรายิงเฉพาะกรุงเทพเนี่ย เราก็อาจจะเลือกเป็นกรุงเทพมหานคร ให้พิมพ์คำว่ากรุงเทพตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เลือกครับ เสร็จเรียบร้อยอ่าระบบจะแสดงรัศมีออกมาให้เราให้เราเลือกตรงนี้เห็นไหมจะมีตั้งแต่สี่สิบกิโลเมตรเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ต่ำสุดก็คือห้ากิโลนะครับหรือว่าจะเป็นแปดสิบกิโลเมตรก็ได้แล้วเราก็มาคุมรัศมีแต่ในกรณีนี้มันจะกินจังหวัดอื่นไปด้วยอย่างเช่นเป็นพวกปริมณฑลนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครนนทบุรีแบบนี้แต่ว่าผมไม่ต้องการผมต้องการเฉพาะคนในกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยเราก็ให้มาเลือกตรงนี้ครับที่เขียนว่าเมืองปัจจุบันเท่านั้นอ่าผมก็จะได้กลุ่มเป้าหมายที่คนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพแบบที่ผมต้องการและได้แล้วนั่นเองครับถ้าใครเลือกจังหวัดอื่นก็เหมือนกันอาจจะอย่างเช่นชลบุรีระยองแบบนี้แล้วเราก็เลือกเป็นเมืองปัจจุบันเท่านั้นก็ได้เหมือนกันนั่นเองอันนี้ก็คือวิธีการเราเลือกแบบนี้หรือใครที่อยากจะเลือกเป็นแบบรัศมีแอเรียนะฮะมากกว่านั้นเนี่ยก็คือให้มันเลือกตรงนี้ครับที่เขียนว่าปักหมุดตรงนี้เห็นไหมกดปักหมุดตรงเนี้ย และเราก็สามารถที่จะเอาวางลงไปในตำแหน่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอ่าจากนั้นเราก็มากำหนดครับว่าต้องการที่จะให้หมุดที่เราวางลงไว้เนี่ย ความระยะห่างแคบกว้างเนี่ยเท่าไหร่เริ่มต้นที่หนึ่งกิโลเมตรจนถึงแปดสิบกิโลเมตรนั่นเอง อ่ะเสร็จเรียบร้อยผมก็จะกลับมาเลือกเป็นกรุงเทพมหานครแล้วก็เลือกเป็นเมืองปัจจุบันเท่านั้นเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ส่วนนี้เราก็เลือกตามตัว area ที่เราต้องการให้เรียบร้อยนั่นเอง ถัดลงมาก็คือจะเป็นส่วนของการเลือกอายุนั่นเองฮะมากดเลือกได้เลยกดแก้ไข แล้วก็เลือกอายุกลุ่มเป้าหมายของผมก็คือคนที่อายุตั้งแต่ยี่สิบห้าปี แล้วก็มาเลือกจนถึงสี่สิบปี ถ้าจะเลือกเป็นทุกเพศก็ได้หรือว่าจะระบุเพศเฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ถัดลงมา ตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญและก็คือการเลือกกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายตรงเนี้ย Facebook เนี่ยเขาได้เตรียมไว้ให้เราทั้งหมดอยู่ด้วยกันสามประเภทนะครับ มากดเลือกดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมฮะจะมีตามข้อมูลประชากรอ่าแบบที่สองก็คือความสนใจ หรือว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมต่างๆก็ได้ อย่างเช่นแบบว่าคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือนะหรือว่าการที่แบบว่าชอบไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ หรือเปล่า หรือถ้าเป็นข้อมูลประชากรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเป็นความสัมพันธ์การมีบุตรแบบนี้นะฮะการทำงานนะก็คือกลุ่มคอนโดมิเนียมครับก็พิมพ์คำว่าคอนโดแบบนี้เข้าไปนะฮะหรืออาจจะเป็น keyword ต่างๆที่หลายๆคนเนี่ยอย่างต้องการอย่างเช่น การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือว่ากลุ่มต่างๆนั่นเองมากดเลือกครับคอนโดมิเนียม แบบนี้ครับคราวนี้ผมก็จะยิงเข้าไปหากลุ่มเป้าหมายคนที่สนใจเกี่ยวกับคอนโดได้แล้วนั่นเองครับถ้าเราอยากจะเลือกมากกว่านั้นก็ได้ ให้มากดปุ่มตรงนี้ครับที่เขียนว่าแนะนำเห็นไหมกดแนะนำระบบก็จะแนะนำกลุ่มเป้าหมายที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเลือกไว้ครับอ่าอันนี้คือตัวอย่างมีอะไรบ้างอ่ายิงเพื่อหาบ้านนะครับอพาร์ตเมนต์อ่าถ้าใครที่ต้องการจะหาลูกค้าเนี่ยมาเช่าอพาร์ตเมนต์ของเรานะฮะอสังหาริมทรัพย์ก็เกี่ยวกับพวกการลงทุนต่างๆ ขายบ้านเดี่ยวนะครับบ้านหลังแรกนะหรือว่าอาจจะเป็นการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ในกลุ่มเป้าหมายแรกที่ผมจะแนะนำนะครับเราอาจจะใส่หนึ่งกลุ่มจนถึงสิบกลุ่มก็ได้นะแล้วก็ให้ระบบ Facebook เนี่ยเขานำส่งโฆษณาของเราเนี่ยไปจนถึงคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานั่นเองนะฮะ ถัดลงมาเราสามารถที่จะจำกัดให้แคบลงกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันเนี่ยครับเห็นไหมกำหนดเพิ่มเติมตรงนี้เราก็มาเลือกกำหนดเพิ่มเติม หมายความว่าคนผมอาจจะเลือกกลุ่มคนที่สนใจคอนโดมิเนียมแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่เป็นพนักงานก็ได้แบบนี้เหมือนกันอ่ะเรามาลองดูกัน อย่างเช่นกลุ่มเป้าหมายนี่ครับคือผู้คนที่เดินทางระหว่างบ้านและที่ทำงาน ก็หมายถึงว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยระบบ Facebook เนี่ยเขาจะไปจับเลยว่าใครเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเดินจากจากที่เดิมเนี่ยแล้วไปที่ทำงานเนี่ยไปกลับไปกลับแบบนี้ทุกวันนะฮะก็คือเป็นพนักงานประจำนั่นเองครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะระบุให้กลุ่มเป้าหมายเราแคบยิ่งขึ้น อย่างเช่น เป็นคนที่แบบสนใจเรื่องคอนโดมิเนียมแล้วก็เป็นพนักงานประจำด้วยแบบนี้นั่นเองครับเนี่ยคือเทคนิคในการยิงแอดซึ่งจะทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเจาะจงแล้วก็มีโอกาสทำให้ค่าแอดเนี่ยถูกลงยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ ถัดลงมาจะเป็นการเลือกภาษาและว่าเราต้องการที่จะยิงโฆษณาเราเนี่ยไปหาใคร ถ้าเราต้องการจะยิงหาคนไทยอย่างเดียวก็เลือกเป็นภาษาไทย นะหรือต้องการจะยิงหาชาวต่างชาติอ่าอาจจะเป็นแบบคนที่พูดภาษาอังกฤษหรือต้องการที่จะหาผู้เช่าเป็นแบบชาวญี่ปุ่นก็เลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเป็นแบบภาษาจีนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับให้มาเลือกตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาข้างล่างครับ ตำแหน่งจัดวางตรงตำแหน่งจัดวางเนี่ย ระบบเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกว่าต้องการที่จะให้โฆษณาเนี่ยยิงไปโผล่ที่ไหนบ้างอ่าเห็นไหมครับมีให้เลือกเบื้องต้นก็คืออาจจะเป็น Facebook อ่าแบบนี้เป็นต้นตำแหน่งของ Facebook มีอะไรบ้างตรงส่วนเนี้ยเราก็ลองดูครับตามความเหมาะสมเลยว่าเป็นส่วนไหนบ้างซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่เป็นเชิงลึกมากขึ้นนั่นเองเราก็เลือกเฉพาะที่เราคิดว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะไปมากที่สุดก่อนอย่างเช่นอาจจะเป็นฟีด Facebook ฟีดวิดีโอแบบนี้เป็นต้นนะฮะหรือจะให้ระบบเนี่ยเขาแนะนำให้เราเองอัตโนมัติเลยก็ได้เหมือนกันก็คือให้เราเลือกตรงนี้ เป็นตำแหน่งจัดวาง Advantage นั่นเองนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ให้มากดปุ่มมุมล่างขวาครับที่เขียนว่าถัดไปเราจะมาสู่ส่วนสุดท้ายนั่นเองที่เราเรียกว่าเป็นโฆษณาเห็นไหมฮะตามโครงสร้างการยิงแอดที่เราเลือกไว้มาดูตรงชื่อโฆษณากัน ชื่อโฆษณาเนี่ยก็คือเป็นชื่อรูปภาพหรือว่าเป็นวิดีโอของเราเราก็ตั้งชื่อตามที่เราแบบเห็นแล้วเราจำได้ทันทีเลยครับเสร็จแล้วเราก็ลงมาเลือกเพจของเรา แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการที่จะสร้างชิ้นงานโฆษณามาใหม่หรือว่าเราเรียกว่าเป็นการยิงแอดหลังบ้านเนี่ยเราก็จะมาสร้างโฆษณาตรงนี้ก็คือโฆษณาตรงเนี้ยจะไม่โผล่ไปอยู่ที่หน้าเพจนั่นเองหรือถ้าใครที่อยากจะเลือกโพสต์ที่อยู่บนหน้าเพจเนี่ยเอามายิงโฆษณาแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะให้เราเลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วตรงจุดนี้ฮะก็คือจะไปเลือกโพสต์ที่อยู่หน้าเพจมา อันดับแรกเนี่ยผมจะเลือกเป็นแบบที่หนึ่งก่อนนะให้ทุกคนดูแล้วเราก็มาเลือกรูปภาพหรือวิดีโอแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ถัดมาลงมาข้างล่างจะมีเขียนเพิ่มสื่อครับให้เรากดเพิ่มแล้วก็กดเพิ่มได้เลยอาจจะเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นวิดีโอก็ได้ พอเราเลือกรูปภาพเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลย พอเราอัปโหลดรูปเสร็จแล้วเนี่ยทางด้านขวามือเนี่ยก็จะแสดงตัวอย่างรูปภาพแล้วก็ข้อความต่างๆที่เราต้องการจะยิงโฆษณาลงไป จากนั้น ตรงนี้ครับเขียนว่าข้อความหลักเนี่ยก็คือเป็นแคปชั่นเราก็เอาแคปชั่นใส่ลงไป จากนั้นเราก็ใส่แคปชั่นที่เป็นการโปรโมตตัวสินทรัพย์ของเราเนี่ยฮะใส่ลงไปแบบนี้นะครับซึ่งตรงจุดนี้ก็จะเป็นการเจาะลึกด้วยถ้าเราเขียนแคปชั่นแบบว่าน่าดึงดูดเนี่ยเราจะทำให้เราปิดการขายได้แบบง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใส่โปรโมชั่นลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาของแถมหรือว่าอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับ deadline ครับว่าเฮ้ยอย่างเช่นของผมอย่างเงี้ยราคานี้ไม่มีอีกแล้วหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งห้องสุดท้ายแบบนี้เป็นต้นนั่นเองฮะข้อความพาดหัวเนี่ยก็คือจะเป็นข้อความที่อยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะมันจะอยู่ในปุ่มล่างๆมันจะเป็นข้อความที่อยู่ตรงข้างปุ่มตรงนี้ คือข้อความตรงนี้มันจะช่วยในการกระตุ้นปิดการขายได้แบบง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกครับการกระตุ้นให้ดำเนินการเนี่ย มีให้เราเลือกหลายแบบอาจจะเป็นส่งข้อความหรือว่าอาจจะเป็นแบบติดต่อเรา สอบถามราคาแบบนี้ก็ได้ ในเบื้องต้นเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกเป็นแบบส่งข้อความก่อนนะถัดลงมาจะเป็นเทมเพลตตอบข้อความและตรงจุดเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสทักกลับเข้ามาหาเราเนี่ยแบบง่ายยิ่งขึ้นด้วยก็อาจจะเริ่มต้นสนทนาเลยกดแก้ไขแล้วเราก็นี่ฮะใส่ข้อความเบื้องต้นลงไปเลยรวมถึงคำถามที่พบบ่อยพวกนี้ครับส่วนของคำถามเนี่ยทริคนะก็คือให้เราใส่ไปเลยครับว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสนใจจองคอนโดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันคำถามที่จะให้ใส่ไปเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเขาถามกลับมาซึ่งตรงนี้ผมจะแนะนำให้เราใส่เนี่ยประมาณสามอย่างนะครับไม่ให้เกินสี่อย่างเพราะว่ามันจะเป็น บอลลูนอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีเยอะเกินไปใส่สัก สามสี่ อันน่ะก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วอย่างอันที่หนึ่งก็คือผมก็จะบอกว่าสนใจคอนโดขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะสองก็คือสอบถามเพิ่มเติมสุดท้ายก็ขอที่อยู่นะครับหรือว่าอาจจะขอเบอร์โทรติดต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งชื่อครับแล้วก็กดบันทึกได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในการยิงแอดอสังหานะครับเพื่อทำการเร่งปิดการขายไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นบ้านเป็นที่ดินหรือว่าเป็นโครงการต่างๆรวมไปถึงแบบอสังหามือสองนั่นเองครับเราเช็ครายละเอียดเรียบร้อยทั้งรูปภาพทั้ง แคปชั่นทั้งโปรโมชั่นเราก็กดเผยแพร่ได้เลย ระบบก็จะทำการสร้างโฆษณาและก็ รออนุมัตินะครับภายในไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่าเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกๆคนทำเพิ่มก็คือเราอาจจะใส่รูปภาพเพิ่มเติมเราอาจจะใส่โพสต์เพิ่มเติมหรือว่าอาจจะใส่เป็นวิดีโอเพิ่มเติมไปก็ได้เพื่อที่จะทำให้ระบบเนี่ยเขาเลือกให้เราว่ารูปภาพไหนเนี่ยคนชอบมากที่สุดและมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยประหยัดค่าแอดไปได้เยอะมากๆเลยครับรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงส่วนของชุดโฆษณาตรงนี้เห็นไหมเราใส่ไปแค่กลุ่มเป้าหมายเดียวเราอาจจะสร้างกลุ่มเป้าหมายที่สองขึ้นมานะครับกดสร้างซ้ำขึ้นมา อ่ากดสร้างซ้ำขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็ ไปเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายอาจจะเป็นกลุ่มอื่นอย่างเช่นการลงทุนเป็นบ้านเป็นสินทรัพย์ต่างๆแบบนี้ครับก็จะทำให้เวลาโฆษณามันวิ่งเนี่ย ระบบเนี่ยจะเลือกเลยว่ากลุ่มเป้าหมายไหนเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ถูกที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับเงินก็จะวิ่งไปหาที่ตัวนั้นนั่นเองเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคในการยิงแอดที่จะช่วยทำให้เร่งปิดการขายทรัพย์ของเรานะให้ไวได้ยิ่งขึ้นนั่นเองครับเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากที่จะยิงแอด Facebook เนี่ยแบบเจาะลึกมากขึ้นปิดการขายโครงการได้ไวรวมไปถึงกับใช้ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับโดยที่คุณใช้ค่าแอดเนี่ยถูกลงอย่างมากนะครับผมก็มีคอร์สพิเศษให้นะครับเรียกว่าคอร์สยิงแอดอสังหาปิดการขายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับในคอร์สเนี่ยจะเป็นสอนวิธีการยิงแอดแบบเจาะลึกเลย ที่คุณเรียนรู้ครั้งเดียวเนี่ยแล้วสามารถนำไปใช้ได้ตลอดไม่ว่าจะขายที่ดินขายโครงการขายคอนโดหรือว่าขายบ้านนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่ากลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บน Facebook เป็นหลักนะครับแล้วในคอร์สเนี่ยครับผมจะมีโบนัสแถมให้ด้วย โบนัสที่หนึ่งนะก็คือสูตรเขียนโพสต์ขายปิดการขายได้ทันทีถ้าเรารู้เทคนิคในการเขียนนะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะหรือ pattern ต่างๆเนี่ยเวลาเราลงยิงโฆษณาออกไปเนี่ยครับลูกค้าเห็นเนี่ยลูกค้าก็สนใจที่จะสั่งจองแล้วก็นัดมาดูโครงการรวมไปถึงเราทำให้เราขายได้ทันทีอีกด้วยนะครับสอง อีบุ๊กนะฮะรวมกลุ่มเป้าหมายสำหรับคนอสังหาช่วยทำให้เราเนี่ยยิงแอดได้อย่างแม่นยำมากขึ้นรวมไปถึงเนี่ยครับผมแบ่งเป็นประเภทด้วยอ่าเป็นกลุ่มคนพรีเมียมเนี่ยที่มีกำลังซื้อนะฮะสองเป็นกลุ่มคนที่เกษียณกลุ่มคนที่ต้องการจะซื้อบ้านกลุ่มคนที่จะขายที่ดินแบบนี้เป็นต้นนะครับและก็แถมเป็นอีบุ๊กให้ด้วย สามเทคนิคยิงแอด conversion ที่เอเจนซี่รายใหญ่กับโครงการเนี่ยเขายิงกันเพราะว่าการยิงแอดแบบนี้จะช่วยทำให้ค่าโฆษณาเนี่ยถูกลงอย่างมากรวมไปถึงปิดการขายได้ไวแล้วก็ตรงกลุ่มมากที่สุดเพราะว่าการยิงแอดแบบเนี้ยจะยิงเข้าไปหากลุ่มคนที่มีกำลังซื้อโดยที่ Facebook เนี่ยเขาเก็บฐานข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองเราก็เลยจะเห็นเลยว่าโครงการใหญ่ๆทำไมก็ถึงปิดการขายได้ไวเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะยิงแอดแบบ conversion นะฮะ โบนัสที่สี่อัปเดตเนื้อหาให้ใหม่เนี่ยตลอดทั้งปีอีกด้วยนะฮะถ้าใครที่ลงเรียนในวันนี้เนี่ยนี่คือโบนัสทั้งหมดที่คุณจะได้นั่นเองครับซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยรวมมูลค่าทั้งหมดนะฮะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยมากกว่า สองหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะฮะแต่วันนี้ถ้าใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้แบบจริงจังเจาะลึกแล้วก็ประหยัดค่าแอดไปอย่างมากเนี่ยครับ วันนี้ผมจะลดให้พิเศษสำหรับทุกคนเลยเหลือเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถแอดไลน์มาสอบถามนะครับที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้เลยหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้โพสต์นี้ได้ทันทีครับในในคลิปหน้าเนี่ยผมจะออกมาสอนวิธีการยิงแอดในวิธีต่างๆด้วยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถปิดการขายได้เร็วขึ้นนั่นเองวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ผมวินเดอร์ทันทรสวัสดีครับ